ไอ้ฟ้า
ว่าไงวะ
อาทิตย์หน้ากูมีแข่งดนตรีว่ะ
เออ
แม่งวันที่สามกุมภาแล้ว กูยังเจ็บคออยู่เลยกูแม่งกูคิดว่ากูร้องเพลงไม่ได้ว่ะ
แล้วมึงจะทำไงวะ
กูก็ หาวิธีอยู่ว่าแบบกูจะทำยังไง มึง มาลองช่วยกูได้ปะวะ
กูขอลองคิดดูก่อนได้ปะวะ
เฮ้ยกูว่ามึงทำได้เว้ย
เดี๋ยวกูลองดู
งั้นก็ลองพรุ่งนี้เจอกัน
เจอกัน
เจอกันตอนเย็นเจอกันเพื่อน
เจอกันเพื่อน
มีเป็นไรพวกเราก้าวเดินต่อไปยังมีความฝันรออยู่ อาจจะเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อ นิดหนึ่ง ไม่ต้องมีดีสักนิดหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะห่วยชีวิตไม่ลงไม่ห่วยแต่หากว่าเราจะสวยมันก็สวยไปด้วยกัน นิดหนึ่ง มันต้องมีดีสักนิดหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราจะห่วยชีวิตมือลงมือห่วยแต่หากว่าเราจะสวยมันก็สวยไปด้วยกัน ศักดิ์สิทธิ์ วู้